กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะยังมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านรอเราอยู่ค่ะคุณหมอคะขออนุญาตเริ่มต้นที่คำถามแรกนะคะอยากทราบว่าไข้หวัดนกเป็นแล้วต้องตายทุกคนหรือเปล่าคะหรือรักษาแล้วหายได้เหมือนไข้หวัดทั่วไป
จริงๆแล้วอัตราการเสียชีวิตก็จะอยู่ที่ประมาณ 30% อันนี้ก็ที่ได้เรียนให้ทราบในเบื้องต้นไปแล้วนะครับ
ค่ะ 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 คราวนี้ถ้าเป็นแล้วเป็นอีกไหม
ก็คือไม่ เป็นแล้วเป็นอีกได้ถ้าได้สายพันธุ์ใหม่เข้าไป
เอาเหรอแต่มันจะเป็นสายพันธุ์เดิมไหม
นะครับ มันจะมีการระบาดอยู่หลายสายพันธุ์นะครับจริงๆก็คือการระบาดเนี่ยมีหลายสายพันธุ์มากนะครับก็คือ
อื ม มีให้ช้อปปิ้งเยอะเชียว
มี H5 H7 H9 มีตั้งหลายตัวนะครับที่สามารถระบาดได้
เออ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คราวนี้ในกรณีที่รักษาหายเขารักษายังไงคะคุณหมอกินยาฉีดยาต้องผ่าตัดเลยไหมหรืออะไรยังไง
ครับ อ๋อ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
มีน้ำมูกแค่นั้นเองถ้าเกิดว่าเป็นแค่ไข้หวัดมีน้ำมูกอันนี้ทานยาบรรเทาอาการ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าลุกลามลงปอดเป็นปอดอักเสบเราจะมียาต้านไวรัสให้ทานนะครับมีทั้งแบบทานแบบพ่นนะครับมีทั้งสองแบบนะครับ
อื ม อืม ค่ะ ใช้ระยะเวลานานไหมคะกว่าจะหายเช่นการเขาเรียกว่าอะไรคอร์สของการรักษาเนี่ยกี่วันกี่อาทิตย์เอ่ย
โดยทั่วไปถ้าเกิดว่าลงปอดไปแล้วเนี่ยครับมีปอดอักเสบก็ต้อง2-3
ค่ะ
สัปดาห์แหละครับกว่าที่จะหายใช่
โอ้นานเหมือนกันเนาะ
นานค่อนข้างจะนานนะครับ
คือคนที่ป่วยเป็นไข้หวัดนกต้องหยุดควรจะหยุดอยู่บ้านไหมคะคุณหมอ
อันดับแรกถ้าป่วยเป็นหวัดเราก็ต้องหยุดอยู่บ้านอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยยิ่งถ้าป่วยเป็น
ยังจะไปทำงานอีก
ถ้าสงสัยว่าจะติดไข้หวัดนกถ้าเกิดว่าคุณหมอหรือว่าโรงพยาบาลเขาทราบเขาก็จะกักตัวแล้วก็กันตัวอันนี้ตาม
ค่ะ ขังไว้ในห้องเนาะ
จำกัดให้อยู่ในห้องแค่นั้นเองไม่เชิง
เพราะว่ากลัวคราวนี้คุณหมอมันมีข้อสงสัยเราไปติดมาจากนก แล้วเราจะไปติดมดจะไปติดคุณหมอได้ไหม
คือการติดไข้หวัดนกในปัจจุบันเนี่ยจากคนสู่คนยังไม่มีการยืนยันนะครับยังไม่มีการยืนยันนะครับทางการแพทย์เรายังไม่ยืนยันว่าสามารถติดจากคนสู่คนได้
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่จากนกสู่คนเนี่ยติดได้ครับ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่สบายก็อยากมีคนมาดูแลไงเดี๋ยวไม่มีใครไปเฝ้าไข้กลัวติดเนาะคุณหมอก็ยังไม่มีงานวิจัยว่าคนสู่คนไปได้นะคะคำถามข้อต่อมาค่ะคุณผู้ชมคะลูกสาวแฝด2คนอายุ7ขวบเป็นไข้สูงทั้งคู่เลยค่ะคุณหมอต้องเช็ดตัวตลอดเวลาคุณหมอให้ยามาทาน2วันแล้วแต่ยังไม่ดีขึ้นตอนนี้น้องเนี่ยเริ่มมีน้ำมูกอาเจียนบ้างดิฉันกังวลเรื่องกลัวลูกจะเป็นโรคร้ายแรงเช่นไข้หวัดนกคราวนี้เนี่ยก็เลยอยากจะทราบว่าทำไมไข้หวัดนกถ้าเกิดในเด็กแล้วเด็กจะเสียชีวิตเร็วคะ
ครับ ใช่ครับ คือไข้หวัดเอาแค่ไข้หวัดก่อนถ้าเป็นในเด็กที่อายุต่ำกว่า2ขวบอัตราการเสียชีวิตสูงอยู่แล้วเนื่องจากภูมิต้านทานของร่างกายของเขายังไม่พัฒนาได้เต็มที่นะครับอย่างที่2ก็คือว่าถ้าสงสัยว่าลูกจะป่วยเป็นหวัดอันนี้พาไปพบคุณหมอนะครับเด็กเล็กเนี่ยป่วยเป็นหวัดได้ง่ายแต่ว่าถ้าไม่มีประวัติสัมผัสกับนกหรือสัตว์ป่วยเลยอันนี้โอกาสที่จะเป็นไข้หวัดนกก็คงน้อยนะครับคุณแม่ไม่ต้องกังวลมากเนาะ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะคราวนี้ทำไมน้องถึงมีเริ่มมีอาเจียนด้วยคะคุณหมอ
อันนี้ คือไข้หวัดเนี่ยถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยเขาสั่งน้ำมูกไม่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีน้ำมูกเขาก็จะกลืนลงท้องหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวไข้หวัดเชื้อหวัดเนี่ยมันลงไปที่กระเพาะและลำไส้ทำให้เกิดอาการอักเสบได้ก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋ อย่างนี้นี่เองอ่ะเอาเป็นว่าถ้าไม่สบายใจมดคิดว่าไปตรวจดีไหม
นะครับ ถูกต้องครับ
ถ้าไม่สบายใจไปตรวจก่อนเนาะแล้วเราจะได้มีวิธีการรักษาดูแลที่ถูกต้องนะคะคำถามข้อต่อมาค่ะคุณหมอคะดิฉันเคยได้ยินชื่อโรคซาร์เมื่อหลายปีก่อนอยากจะทราบว่าถ้าเทียบกับหวัดนกแล้วเนี่ยอันไหนมันรุนแรงกว่ากันคะคุณหมอคือสามีดิฉันเนี่ยเดินทางบ่อยแล้วไปแต่ประเทศที่มันมีแต่ความเสี่ยงทั้งนั้นเลยคุณหมอโรคซาร์กับไข้หวัดนกค่ะ
อืม ครับ ครับ โรคซาร์จริงๆโรคซาร์เป็นไวรัสเหมือนกันนะครับแต่เป็นคนละตระกูลกันเป็นไวรัสที่อยู่ในกลุ่มของโคโรนาไวรัส
อืม โอ้มันเยอะเนาะ
แต่ เยอะเยอะไวรัสมีเยอะมากนะครับแล้วก็จะเล่นงานระบบทางเดินหายใจคราวนี้เนี่ยมีการระบาดจากคนสู่คนได้นะครับถ้าเป็นซาร์ใช่แล้ว
อ๋อค่ะ อ่า ไอซาเนี่ยเหรอ ซานี่เขาตายกันใช่ไหมคุณหมอ
ที่เสียชีวิตกันเยอะๆนะครับอันนั้นก็คือ
อ๋อใครรุนแรงกว่ากันนะ
จริงๆแล้วอัตราการเสียชีวิตของเขามากกว่า 50% ในของซาร์
เพราะว่าอย่างนี้แน่คุณหมอเพราะว่าซาเนี่ยคนมันถึงคนไงแต่ไข้หวัดนกเนี่ยปีกมาหาเราแต่เราไม่ไปหาเพื่อนไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันอาจจะอันตรายมากกว่าคราวนี้ในกรณีนี้ค่ะถ้าสามีเดินทางบ่อยไปแต่ประเทศที่เสี่ยงควรมีข้อปฏิบัติอย่างไรทั้งตัวคุณสามีและคุณภรรยาเอง
ใช่ครับ ถูกต้อง ตอนนี้คือโรคซาร์ในทางการแพทย์ของเราไม่เจอ ในปัจจุบัน
สูญพันธุ์แล้วเหรอ
มันมีการระบาดเป็นช่วงสั้นๆอยู่นะครับในช่วงหลายปีก่อนในปัจจุบันเนี่ยซาร์เนี่ยไม่เจอนะครับแต่ว่าเราเจอ
อืม ค่ะ อืม
โคโรนาอีกตัวหนึ่งก็คือเมอร์ โคฟนะครับเป็น
แรงกว่าม้าหรือยังไง
คล้ายๆกันคล้ายๆกับโรคซาร์แต่ว่ามีการระบาดแถว
อ๋อ ค่ะ
Middle East ก็คือแถว
อืม
อาหรับ
ค่ะ
ดังทางด้านนั้นนะครับตอนนี้มีการระบาดอยู่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวหรือว่าไปทำธุรกิจไปเดินทางไปแล้วกลับมาแล้วมีไข้อันนั้นอาจจะต้องแจ้งให้คุณหมอที่โรงพยาบาลทราบว่าเราไปไหนมาบ้าง
อ๋อ ว่าเราไปไหนมา ค่ะ
การปฏิบัติตัวที่จะป้องกันการติดเชื้อโรคทางเดินหายใจพวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในกลุ่มชน
คนเยอะๆ
เยอะๆแบบนั้น
ตามตลาดนัดเราชอบมากเวลาไปตามต่างประเทศ
ถ้า ถ้าเกิดว่าเลี่ยงไม่ได้ถ้าต้องเข้าไปจริงๆก็การใช้หน้ากากอนามัยอันนี้ป้องกันนะครับเป็นการป้องกันพื้นฐาน
ค่ะ อืม
ทานอาหารที่สุกสะอาดนะเสมอน้ำดื่มต้องระวังนะครับ
ค่ะ คือต้องดูแลตัวเองเพิ่มเติมเนาะ
ใช่แล้วก็ต้องพยายามล้างมือให้บ่อย
ค่ะ
นะครับถ้าต้องไปสัมผัสอะไรแบบนี้ก็ต้องล้างมือบ่อย
คุณหมอคะ มดเห็นบางประเทศอะค่ะเขาต้องฉีดวัคซีนไปก่อนเลยอะ
ๆใช่ครับ
ช่วยได้ไหมคะ
วัคซีนที่จะใช้ป้องกันสำหรับโรคไวรัสก็จะมีเพียงแต่ วัคซีนไข้หวัดใหญ่
อ
แค่นั้นเองนะครับส่วนโรคซาร์หรือว่าเมอร์สโคฟตัวนี้ก็ยังไม่มีวัคซีนที่ใช้ป้องกัน
ื ม เออต้องดูแลตัวเองก่อน
นะครับ ใช่ครับ
แล้วก็กลับมาถ้าเกิดมีอาการต้องรีบบอกคุณหมอว่าเฮ้ยเราไปประเทศแถบนี้มา
ใช่ ถูกต้อง
เผื่อว่าคุณหมอจะได้วินิจฉัยโรคได้ทันท่วงทีนะคะแล้วคุณภรรยาล่ะ
คุณภรรยา
อยู่บ้านดูแลตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้แบบสามีเดินทางบ่อยเหลือเกินถ้าติดเชื้ออะไรมาเนี่ย
ก็เหมือนกันการรับประทานอาหารน้ำดื่มที่สะอาดนะครับใส่หน้ากากอนามัยเวลาไปอยู่ที่ชุมชนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ล้างมือบ่อยๆครับ
ค่ะก็น่าจะช่วยได้นะคะคำถามข้อต่อมาค่ะเจลล้างมือตามตึกตามอาคารต่างๆที่เอาไว้บริการคนเนี่ยมันป้องกันโรคได้จริงหรือเปล่าคะหรือมันเป็นแต่แอลกอฮอล์ธรรมดา
จริงๆแล้วเราก็ใช้แอลกอฮอล์ในการฆ่าเชื้อนะครับเพราะว่าแอลกอฮอล์พวกนี้สามารถฆ่าเชื้อ
เออ อืม
ได้เกือบหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะทำให้มือแห้งเขาเลยทำไปเป็นเจลเพื่อที่จะทำให้มือมันชุ่มชื้น
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือถามว่าสามารถฆ่าได้
ค่ะ
ฆ่าเชื้อได้ป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้
ค่ะ คุณหมอคะไอ้ที่มันเป็นกระบอกกระบอกติดที่ตึกเนี่ยบางทีมดเห็นแล้วเราก็เอามือไปกดไม่รู้กี่มือต่อกี่มือสรุปอีปุ่มนั้นน่ะสะอาดหรือสกปรกกันแน่
คือพอกดเสร็จแล้วเราล้างมือ เราจะได้เจลมาในมือแล้วเราก็ล้างครับก็คือมือเราก็จะสะอาดไปแล้ว
เออ อีตรงนั้นแหละสกปรกแต่ว่าเราได้เจลที่สะอาดมาล้างมือเออจริงๆเราก็พกได้นะ
ตรง ใช่ ใช่ครับ <chuckles> พกเป็นส่วนตัว
พกดีกว่าเออเยอะแยะนะคะแต่แอลกอฮอล์พวกนี้มันไม่ได้อันตรายใช่ไหมคุณหมอคือเราล้างเสร็จแล้วก็หยิบของกินกินได้ใช่ไหม
ทำได้ครับเพราะว่าจะทำก็คือแอลกอฮอล์ในนั้นเนี่ยก็คือจะฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะครับก็คือพอล้างแล้วก็คือมือเราก็สะอาดเราก็ไป
ค่ะ อื ม ค่ะ
ทำกิจกรรมแต่ว่าโดยจริงๆแล้วเราก็ไม่แนะนำให้ใช้มือหยิบอาหารรับประทานเนาะใช้ช้อนส้อม
เอาเหรอ เอาเหรอตายละหนูดูเป็นแบบไม่มีมารยาทเลยนะคะอ่ะคำถามข้อต่อมาค่ะตอนนี้เขาถามเผื่อไว้ตอนนี้ยังไม่ได้ป่วยหรอกค่ะคุณหมออยากทราบว่าอีพวกไข้หวัดนกที่เขาบอกว่าเกิดจากเชื้อไวรัสกลายพันธุ์
ใช่ครับ ครับ
ทำไมมันถึงกลายพันธุ์ได้คะคุณหมอและวงการทางการแพทย์เนี่ยพัฒนายาและรักษาตามไอ้ความรู้ไอ้ความที่มันกลายพันธุ์ได้บ้างหรือเปล่า
ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ก่อนว่าไวรัสเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับเขาเปลี่ยนแปลงหน้าตาตลอดเวลาการเปลี่ยนแปลงหน้าตาของเขาเนี่ยก็คือเป็นเรียกว่าเป็นการกลายพันธุ์นั่นแหละ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่า เขาเป็นไวรัสจริงๆแล้วเขาเนี่ยอ่อนแอต่อสิ่งแวดล้อมอยู่คราวนี้ต้องมีการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้
อืม ให้แข็งแรงอืม
แข็งแรงแล้วก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมได้
ค่ะ
แล้วก็พอมันพัฒนาไปกลายพันธุ์ไปมันทำให้เกิดความรุนแรงในการติดเชื้อตามมา
อ๋อ
คราวนี้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของหลักธรรมชาติในการวิวัฒนาการของไวรัส
ค่ะ ให้ตัวเองแข็งแรงอืมค่ะ
ถูกต้อง ทุกชีวิตต้องการมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้คราวนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาก็พัฒนาตัวเองเข้ามาเรื่อยๆวงการแพทย์เราก็ต้องพัฒนาตาม
ค่ะ อืม
คราวนี้ในปัจจุบันเนี่ยยาที่รักษาของไวรัสพวกนี้ยังค่อนข้างน้อยอยู่เนื่องจากมีการเปลี่ยนืแปลงที่ค่อนข้างเร็วนะครับ
อ ม ค่ะ
คราวนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าจะติดเชื้ออันนั้นก็ต้องเข้ามาตรวจมารักษากัน
มาตรวจมารักษากัน ก็คือมีการพัฒนาตามไอไวรัสที่มันกลายพันธุ์นี่แหละแต่ถามว่าตามมันทันหรือยัง ในบางช่วงในบางจังหวะอาจจะยังพลาดอยู่
เราก็ยังไม่ทันใช่ครับ
ถูกไหมคะแต่เราก็ยังมีการพัฒนาไปเรื่อยๆในอนาคตมันดูมีแนวโน้มที่เราจะสามารถ ควบคุมมันได้หมดไหมคะคุณหมอ
แนวโน้มคงบอกยากว่าอาจจะต้องเป็นในระยะยาวแต่ในปัจจุบันก็ยังวงการแพทย์ก็ยังพัฒนากันต่อมาแบบอย่างตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ไม่หยุดยั้ง
ก็ตามกันติดๆเลยนะครับก็คือพอมีระบาดตรงไหนขึ้นมาก็จะมีแต่ว่าเรื่องของยาอาจจะต้องการระยะเวลาอีกพักหนึ่งเพราะว่ายาที่พัฒนาขึ้นมามันจำเป็นจะต้องเอาไปทดสอบ
ค่ะ ค่ะ อืม
กับสัตว์ทดลองก่อนแล้วค่อยเอามาใช้ในคนจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม เป็นคน อืม
มันมีหลายขั้นตอนเพราะฉะนั้นก็เลยดูเหมือนว่ายาเรายังช้าอยู่
ค่ะค่ะคำถามข้อสุดท้ายค่ะคุณหมอคะลูกชายอายุ8ขวบค่ะคุณหมอเขาชอบเล่นกับเป็ดกับไก่เพราะที่บ้านเนี่ยเลี้ยงเอาไว้แบบกินให้มันออกไข่ให้มาทานนะคะ
ครับ
วันก่อนเนี่ยน้องซึมๆมีไข้เล็กน้อยมาวันนี้น้ำมูกไหลแล้วไปโรงเรียนไม่ได้พี่สาวที่ทำงานโรงพยาบาลบอกว่าให้พาน้องไปหาหมอตรวจดูอาจจะติดเชื้อไข้หวัดนกก็ได้ตอนนี้เนี่ยอยู่นครสวรรค์รอยต่อกับพิจิตรค่ะมันมีโอกาสติดเชื้อนี้ได้หรอคะดิฉันควรพาลูกไปโรงพยาบาลเลยหรือเปล่าคะหรือว่าซื้อยามาทานก่อน
อันดับแรกต้องถามก่อนว่าสัตว์ปีกในบ้านเนี่ยตายไหมใช่ถ้าเกิดว่าสัตว์ยังแข็งแรงอยู่เนี่ยไม่น่าจะเป็นเนื่องจากว่าไวรัสพวกนี้จะทำให้สัตว์ป่วยก่อนนะครับก่อนที่จะมาสู่คนเพราะฉะนั้นถ้าสัตว์ยังแข็งแรงดียังออกไข่ได้ปกติอันนี้ก็
ตายไหม อืม อืม ค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่น่าอาจจะเป็นไข้หวัดธรรมดาก็ได้นะครับ
ค่ะแต่ถ้าสัตว์ตาย
แต่ถ้าสัตว์ตายอันนี้ก็คือมีโอกาสที่ลูกจะติดจาก
ค่ะ
สัตว์ปีกอย่างที่สองคือว่าลูกเริ่มซึมผมแนะนำว่าอาจจะต้องพาไปโรงพยาบาลถึงแม้ว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาแต่ตอนนี้เริ่มซึมลงอันนี้ก็อาการดูไม่ค่อยดีน่าเป็นห่วงครับ
เออ <clears throat> อันตราย ค่ะ 8ขวบเองไปหาหมอดีกว่านะคะอย่าทิ้งเอาไว้เลยเราก็ทุกข์ใจเปล่าๆนะคุณหมอ
ใช่ ครับ
เอาละค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคไข้หวัดนกเชื่อว่าน่าจะดูแลตัวเองได้อย่างดีทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะนายแพทย์ฐิติวัฒน์ ช่างประดับค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
ครับ
ในช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ